สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ก่อนเราจะเริ่มรับฟังความรู้ดีๆ ผมขอกล่าวขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้ถึงเรื่องราวของอาการป่วยที่แม่ของผมกำลังเผชิญอยู่ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่เรายังอยู่เคียงข้างกันครับ และขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเอง มีแต่ความโชคดี มีจิตใจที่ดีมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ ในคลิปนี้ครับ ผมจะหยิบเนื้อหามาจากคลิปต้นฉบับที่มีชื่อว่า Nothing you see is real ไม่มีสิ่งใดที่คุณเห็นอยู่นั้นเป็นความจริง ซึ่งในความเข้าใจที่เรามีต่อโลกเช่นนี้จะทำให้เราได้รู้ครับว่า ทุกๆอย่างในโลกนี้มันคือ delusion หรือภาพลวงตาทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ครับ เพื่อที่เราจะนำความรู้ไปสร้างชีวิตที่สำเร็จและร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลาชีวิตที่เหลือทั้งหมด โดยใช้กฎจักรวาลในการสร้างชีวิตให้ได้ตามที่ใจปรารถนา เราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตที่เหลือนับจากนี้ครับ อยู่กับความไม่รู้และทุกข์ใจ อยู่กับความลำบากโดยไม่จำเป็นอีกเลยครับ เพื่อที่ตัวเราเองจะได้มีชีวิตที่ดีที่สุด ได้ใช้ชีวิตนับจากนี้ได้อย่างสบายใจ และแทนที่ความลำบากทั้งหมดครับ ผมจึงตั้งใจทำหนังสือเสียง คัมภีร์ชะตาชีวิตสั่งจิตจักรวาล ถ้าผู้ฟังท่านใดครับ มีความปรารถนาอยากจะเข้าใจ และตกผลึกเข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูด และกฎจักรวาล ทั้งหมดอย่างครอบคลุม หนังสือเสียงฉบับนี้ครับ ผมรวบรวมให้เป็นอย่างดีที่สุด ถ้าผู้ฟังท่านใดสนใจครับ สามารถสั่งจองได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ตามนี้เลยครับ แล้วเราจะมาควบคุมชะตาชีวิตไปด้วยกัน เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ นี่คือเนื้อหาจากคุณโดนัลด์ ฮอฟแมนครับ ผู้ที่ได้ออกมาพูดในพอดแคสต์ต่างประเทศมากมาย รวมถึงการได้ขึ้นไปพูดในเวที TED Talk ถึงหัวข้อที่ว่า โลกนี้เป็นเพียงของปลอม หรือไม่มีสิ่งใดนั้นเป็นความจริง เรามาเริ่มจากการเข้าใจกันถึงความจริงที่ว่า อวกาศและเวลา หรือพื้นที่ของการมีอยู่ของสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของแข็ง ของเหลว และอากาศ ทุกสิ่งครับ เป็นเพียงเครื่องมือของการ visualize หรือการสร้างภาพในหัวเพื่อดึงดูดการปรากฏของมันเพียงเท่านั้นครับ แม้กระทั่งเรื่องของเวลา เวลาก็ยังเป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติที่ถูกสร้างขึ้น เป็นเพียงแค่พื้นที่ที่เรากำลังขับเคลื่อนเข้าไป และใช้พลังงานในการสร้างสิ่งต่างๆ แต่การมีอยู่ของอดีตและอนาคตนั้นไม่ได้มีอยู่จริงครับ มันจึงกลายเป็นปัจจัยที่เราพูดได้ว่า เรากำลังอยู่ใน simulation ที่เปรียบเทียบได้เหมือนกับการสวมแว่น VR หรือการเข้าไปเล่นอยู่ในเกมที่มีตัวละครนั้น ถูกจำลองที่เรากำลังเล่นอยู่กับมัน นานมากๆจนเราเชื่อว่า มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างแท้จริง ความจริงสูงสุดของมนุษย์ในตอนนี้ครับ มันเป็นเช่นนี้เลยครับ สมองของเรา ร่างกายของเรา และการปรากฏขึ้นของสถานการณ์ เหตุการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันคือภาพที่ถูก render จากสมองที่ทำงานผ่านจิตสำนึก จิตสำนึกของเราจึงจำเป็นจะต้องมีสมองครับ เพื่อสามารถ render หรือรับภาพแต่ละภาพที่มันปรากฏขึ้นในแต่ละช่วงเวลา มันจึงหมายความว่า ภาพที่อยู่ข้างหน้าเราที่เราเห็นด้วยสายตาอยู่ มันจะไม่ใช่สิ่งอื่นใดไปมากกว่า การที่เรากำลังมองจอภาพ หรือสวมแว่น VR หรือเกมจำลองเพียงเท่านั้นครับ ฉะนั้นทุกอย่างในชีวิตของเราไม่ว่าเป็นสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันดีหรือไม่ดี อยากให้เข้าใจครับว่า มันคือภาพที่เรานั้น render และถูกตีความผ่านสมองของเราเพียงเท่านั้นครับ การตีความผ่านสมองก็ไม่ได้มาจากสิ่งอื่นใดไปมากกว่า ความเข้าใจที่จิตใต้สำนึกของเรานั้นสะสมไว้ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าสิ่งที่เราปรารถนาอย่างเงิน หรือความสำเร็จในชีวิต ถ้าสิ่งที่เราสะสมความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในด้านลบ ไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกว่ามีเงินไม่พอ ทุกๆครั้งที่สมอง render ภาพของเงินที่เรากำลังมีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อยครับ หรือเราจะจ่ายหรือได้รับมันมา ต่อให้มันจะมีมากพอที่เรานั้นได้ใช้ชีวิตในอีกหลายๆเดือนหลายๆวัน สมองเราครับ จะทำหน้าที่ตามความคุ้นชินเข้าสู่ความรู้สึกที่ว่า ฉันมีไม่พอ เงินฉันกำลังจะหมดลงอยู่ดีครับ หรือถ้าเป็นเรื่องของความสำเร็จ ทุกครั้งที่เราได้ไอเดียในการลงมือทำสิ่งใดก็ตาม ในแต่ละก้าวที่เราจะลงมือทำทันทีที่สมองทำหน้าที่ render หรือประมวลภาพตรงหน้าในขณะลงมือทำ สมองจะทำหน้าที่เข้าสู่ความรู้สึกที่ว่า สิ่งที่จะทำมันออกมาไม่ดีอย่างแน่นอน เพราะเราสะสมมาตลอดครับว่า ความสำเร็จมันจะเท่ากับความรู้สึกด้านลบ pattern เหล่านี้ครับ คือ pattern หรือรูปแบบเดียวกันกับทุกๆบริบทของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม สมมุติว่าถ้าเราสะสมความรู้สึกที่มีต่อการมีรูปร่างที่ดีเป็นความรู้สึกในด้านลบ ทุกครั้งที่เราออกกำลังหรือมีการควบคุมอาหารนั้น สมองจะทำหน้าที่เข้าสู่ความรู้สึกเชิงลบ หรือนำเราเข้าสู่ความคิดทุกๆรูปแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่า การมีรูปร่างที่ดีได้นั้น มันคือวิถีชีวิตที่เป็นลบหรือเป็นความรู้สึกที่แย่ ฉะนั้นผมแน่ใจครับว่า นี่คือแพทเทิร์นการทำงานของความเป็นจริงระหว่าง โลกกายภาพและจิตสำนึกของเราครับ มันจึงเป็นข้อยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่า โลกนี้ โลกกายภาพที่สมองของเรากำลังประมวลผลหรือ render ภาพผ่านสายตาของเรานี้ มันไม่ได้มีความรู้สึก หรือมีความหมายอะไรที่อยู่ในตัวของมันตั้งแต่แรก จนกระทั่งมันเข้าสู่การทำงานของสมองของเราครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเครียด กลัว เสียใจ เจ็บปวด กังวล ทุกๆความรู้สึกนี้ครับ เป็นเพียงการหลอกลวงของความคุ้นชินที่อยู่ในสมองของเราเพียงเท่านั้น อย่าให้ความสำคัญกับความรู้สึกที่มันอยู่ในด้านลบ หรือเป็นความรู้สึกแย่ๆ เพียงเพราะว่าเราสามารถรู้สึกถึงมันได้ ความรู้สึกมันทำงานตามกระบวนการสมองของเราเท่านั้นครับ ทั้งหมดนี้ครับ ข่าวดีของมันก็คือ เราสามารถที่จะปล่อยให้เหตุการณ์มันอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็มีความสามารถที่จะมองมันด้วยความนิ่งหรือสงบใจ โดยที่รับรู้ว่านี่เป็นเพียงภาพที่เราเห็น ไม่ใช่ความจริงที่มันเป็น เพราะความจริงเดียวที่มันเป็นครับ คือความรู้สึกที่เราเลือกจะรู้สึก และการเลือกความรู้สึก มันก็ไม่ได้ซับซ้อนครับ เนื่องจากความคิดของเรา มันทำงานได้เพียงแค่ทีละหนึ่งความคิด ความคิดที่ผุดขึ้นมา ต่อให้มันจะวุ่นวายแค่ไหน ความคิดจะคิดได้เพียงแค่ทีละหนึ่งความคิดครับ ดังนั้นการฝึกสติให้อยู่กับจิตสำนึก จะทำให้เรามีความสามารถในการกำหนดความคิดได้อย่างที่ตั้งใจ สมมุติว่าตอนนี้เรามีเงินพอใช้ประมาณอีก 5 วัน สมองที่คุ้นชินของเรา มันพร้อมจะทำหน้าที่กระโดดไปคิดถึงความรู้สึกในวันที่ 6 คิดถึงความรู้สึกที่ว่าเงินมันจะหมดไป ตรงเหตุการณ์เช่นนี้ครับ สมองไม่ได้กำลังจะกระทบกับความจริงที่มันจะเป็นไป แต่สมองแค่กำลังตีความและคาดคะเนความเป็นไปได้ที่มันน่าจะเป็นจริงเพียงเท่านั้นครับ การมีสติจะทำให้เราเห็นการทำงานของสมองตรงนี้ว่า อ๋อ เราแค่กำลังคาดคะเนนะ แล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนทิศทางความคิดทันทีเลยว่า ฉันจะมีเงินใช้เพียงพอในทุกๆวัน ขอบคุณนะเงิน ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ชีวิตจะมีแต่ความเหลือเฟือเหลือใช้ คิดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ คิดในทิศทางที่เราอยากจะให้เป็น สิ่งใดที่เราอยากจะให้มันเป็น คิดแบบนั้นไปเลยครับ คิดเพื่อที่จะรู้สึกดี คิดเพื่อที่จะพาสมองของเราเข้าสู่คลื่นดีๆ และไม่ต้องเฝ้ามองครับว่ามันจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ เพราะมันจะเป็นไปตามนั้นอย่างแน่นอนครับ อย่าอนุญาตให้สมองของเราทำงานตามความคุ้นชิน ทุกครั้งที่เริ่มเข้าสู่ความรู้สึกลบ ขอให้จับตัวเองให้ทันครับ และตระหนักได้เลยว่า ความรู้สึกนี้มันมาจากสมอง ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ ทำแบบนี้บ่อยๆครับ แล้วจะรับรู้ได้ครับว่า ไม่มีเหตุการณ์ทางโลกกายภาพใด จะสามารถอยู่เหนือจิตสำนึกของเราได้ ถ้าใครก็ตามครับ ที่ชี้นำให้เราเห็นดีเห็นงามในการอยู่ในโลกนี้ ด้วยความรู้สึกเชิงลบ ขอให้รู้ไว้เลยครับว่า พวกเขาแค่เลือกที่จะอยู่ในชีวิตที่ตกเป็นทาสให้กับสมองของตัวเองเพียงเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเข้าใจแล้วก็เมตตาพวกเขาครับ อย่าอนุญาตให้ใครก็ตามทำลายหลักการนี้ไปจากจิตใจของคุณได้เพียงเพราะพวกเขาเป็นกลุ่มที่มีมากกว่า อย่าอนุญาตให้สังคมบอกกับคุณว่า ความรู้สึกบวกต่อชีวิตเท่ากับมโนในความโลกสวย เพราะโลกนี้ครับ ไม่มีคำว่าโลกสวยตั้งแต่ต้นครับ มีแต่วุฒิภาวะหรือไร้วุฒิภาวะ มีปัญญาหรือด้อยปัญญา ขอให้เชื่อมั่นในปัญญาของชีวิตในวันที่สังคมกำลังโกลาหล เพราะปัญญาของชีวิตครับ คือจุดยึดเหนี่ยวที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เราจะฝึกฝนและเข้าถึงมันได้ อยากให้เชื่อมั่นครับว่า จักรวาลจะไม่มีวันทิ้งให้เราเผชิญโลกนี้ด้วยความเดียวดาย เพราะจิตสำนึกคือจักรวาลที่มาอยู่ในร่างของเราครับ ดังนั้นจุดประสงค์ของจิตปัญญานี้ จะไม่ใช่มาจุติเพื่อเฝ้าดูเราใช้ชีวิตที่ยากลำบากและมีแต่ความทุกข์อย่างแน่นอน แต่มาเพื่อเฝ้าดูเราให้เข้าถึงความเจริญทางปัญญาและความเจริญทางชีวิตครับ ศาสนาคริสต์จึงใช้คำว่า seek God หรือการหันเข้าหาพระเจ้า ซึ่งความหมายสากลของมันก็คือการเข้าหาจิตปัญญานี้เนี่ยแหละครับ สังคมคนตื่นรู้ทางปัญญาทั่วโลกจึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเข้าถึงปัญญาของพระเจ้าหรือจักรวาลได้ พาพวกเขาพบชีวิตที่มันมีแต่ความโชคดีมากขึ้นเรื่อยๆ พบแต่ปาฏิหาริย์ที่มากมายของชีวิต เพราะส่วนตัวผมเองครับ ก็ได้ไปรีเสิร์ชเรียนรู้จิตวิญญาณผ่านสื่อของบุคคลต่างประเทศมากมาย แล้วผมเองก็ลองไล่ตามดูคอมเมนต์ครับ มีคนจำนวนมากมหาศาลเลยครับ ที่พวกเขานั้นคอมเมนต์ว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงๆ เพียงเพราะการยอมสละความทุกข์ทั้งหมด แล้วเข้าสู่ความจริงของปัญญาจักรวาล ฉะนั้นการมีอยู่ของกลุ่มคนที่ได้รับความโชคดีจากการยึดมั่นในจักรวาล มันมีอยู่จริงครับ และมีมากมายกว่าที่เราคิด ฉะนั้นแม้ว่าคนหมู่มากจะยังอยู่กับชีวิตที่ไร้แก่นสาร อยู่กับชีวิตที่แม้ตัวพวกเขาเองก็อยากจะหลีกหนีแล้วตรีตาว่าปัญญาจากจักรวาลเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ขอให้รู้ไว้ครับว่า สังคมคนที่ตื่นรู้ทางปัญญา ก็ไม่ใช่กลุ่มคนจำนวนน้อยเช่นกัน ผู้คนจำนวนมากกำลังได้รับสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตหลังจากที่เคยหันหลังให้ปัญญาของชีวิตมาตลอด เพียงแค่กลับมารับรู้ว่า จิตสำนึกยินดีจะมอบให้เราทุกสิ่ง ถ้าเราสามารถจะศรัทธาในความจริงของจักรวาลนี้ได้ ในหลายครั้งครับที่ตัวผมเองก็มีเขวๆครับในบางเรื่องที่ ไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะรับไหวไหม แต่ศรัทธาที่ผมมีในเรื่องนี้ มันได้ช่วยให้ผมมีความหวังในวันที่เหตุการณ์ชีวิตสถานการณ์ชีวิตมันเกินจะรับมือ มันคือแรงยืนหยัดสุดท้ายที่ผมให้สัญญากับตัวเองว่า จะไม่มีวันหมดศรัทธาในจักรวาลนี้ ผมจึงอยากบอกทุกคนครับว่า อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ อย่าเพิ่งเสียขวัญกำลังใจในวันที่โลกภายนอกมันมีแต่ความกดดัน มีแต่เรื่องให้เราทุกข์ใจ ขอให้รู้ไว้ครับว่า ความจริงทั้งหมดในคลิปนี้ คือพลังใจสูงสุดที่คุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นสวนทางกับโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะเราจะอยู่เคียงข้างกันและกันเสมอครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ขอบคุณจากหัวใจครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม